เราไม่รู้อย่างนั้นเพราะนั้นอ่ะถ้าเรียนอ่ะไม่ว่า เรื่องบรรพับถ้วยเรื่องอะไรเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเคล็ดของที่นี่โดยเฉพาะ จากที่เราประสบการณ์มาที่เราศึกษามาเนี่ย บรรพับถ้วยเนี่ยระยะเจาะเนี่ย แต่ละคนก็จะบอกว่า จากขอบเข้ามาให้5 มิล6 มิลแล้วก็เจาะหรืออะไรเงี้ยแต่ที่นี่จะไม่เอาตัวเลขที่นี่เอาความเป็นจริง เพราะอะไรเปล่าเพราะว่าเกิดบรรพับเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นอ่ะ มันจะมายึดตัวเลขได้ไงใช่ไหมมันจะมายึดได้ไงว่าเฮ้ยจะต้อง5 มิล6 มิลมันยึดไม่ได้หรอกแต่ตอนที่เราทำงานมาเนี่ยเราก็ตามช่างมาช่างบอก6เราก็คือ6แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ตัวเลข6อ่ะคืออะไรมาจากไหน รู้จริงว่ามันเจาะระยะเข้ามา6 มิลแล้วเจาะแล้วถามว่า6เนี่ยเอามาจากไหนทำไมไม่8ทำไมไม่10นี่คือหลักการสอนนะ เพราะนั้นคนที่เรียนก็จะต้องแบบก็ต้องรู้จริงด้วยเพราะเดี๋ยวมันจะมีเหตุผลหมดเลยว่าทำไมต้อง5 มิลทำไมต้อง6 มิล ถ้าเรารู้อย่างเงี้ยต่อให้บานพับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดในโลกเราก็สามารถเจาะได้ถูก ไม่ใช่พอเปลี่ยนยี่ห้อแล้วเอาบริษัททำมาไม่เหมือนกันไงมันก็มีการคลาดเคลื่อนกันได้ ห้องวันพุธยกมือหน่อยครับเฉพาะห้องวันพุธนะครับ ตอนนี้ห้องวันพุธดูหน้ากันเองครับคิดว่าใครที่มีอายุมากกว่าเพื่อน ใครห้องวันพุธที่มีอายุ50มีไหมครับ อายุ50 45ครับ 45S ใช่ไหมใครมีมากกว่า45ไหม ถ้าไม่มีก็ เราให้เกียรติผู้อาวุโส อันนี้คือผู้อาวุโสสำหรับเราแล้วนะครับเป็นหัวหน้าห้องส่วนห้องวันอาทิตย์ก็น่าจะเป็นนะครับพี่เด็กนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ เท่าไหร่นะ15 15นะครับ15บวกอีก50นะครับ ก็ เลยอาวุโสนะ โอเคก็พี่เป็นหัวหน้าแล้วก็แต่ละห้องเนี่ยเดี๋ยวหัวหน้าก็ต้องสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับก็อยู่ในกลุ่มกัน แล้วเวลายืมตังค์ได้นะก็หัวหน้ายืมตังค์ได้เรายืมตังค์ได้เลย
ได้ กำลังขาดนะ
นะ วันนี้จะเป็นวันที่รวมจริงๆแล้วเนี่ยวันรวมเนี่ยคือวันไหว้ครูแต่ว่าตั้งแต่โควิดมาไม่เคยจัดไหว้ครูมาเลย เพราะนั้นศิษย์ซิกตั้งแต่รุ่น1 2มาเนี่ยก็ไม่มีไหว้ครูแต่ศิษย์เอกเนี่ยมีไหว้ครูทุกรุ่น เดี๋ยวอาจารย์จะดูทีว่า คนที่ประกอบพิธีที่ทำพิธีให้เราเนี่ยคือเป็นอาจารย์อยู่ในวัดช่างเขาเป็นระดับปรมาจารย์แล้วคือถ้าได้ไหว้ครูเขาอ่ะจะเป็นแบบยอดของการไหว้ครูแล้ว นั่นคือพิธีโบราณเลยพวกเราอยากไหว้ครูป่ะ ถ้าไหว้ครูเนี่ยจะไปที่วัดช่างเดี๋ยวอาจารย์จะลองดูทีว่า เพราะท่านอายุค่อนข้างมากก็แหละเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับ ก็เป็นสิริมงคลหน่อยเพราะว่าคนที่ทำงานก็ควรจะมีครูนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะรวมทุกรุ่นเลยเพราะศิษย์ซิกนี่ไม่เคยไหว้เลย ก็อาจจะไปรวมแล้วก็ไหว้ท่านทีเดียวนะครับ คราวนี้อยากจะรู้ว่าคนที่ไม่เคยทำงานไม้เลยครับยกมือขึ้นหน่อยครับ ที่ไม่เคยทำงานไม้เลย โอ้น้อยนะ คนที่ไม่เคยทำงานไม้อยู่ได้ครับคนที่ทำงานไม้แล้วกลับบ้านไป <laughs> เป็นแล้ว ตอนนี้คนที่ไม่เคยทำงานถ้าเกิดว่าติดขัดอะไรให้ถามเลยนะไม่ต้องอายครับ แล้วก็คือเรามาเพื่อที่จะเรียนรู้ให้เป็น เดี๋ยววันเนี้ย เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเรามีนัดไปที่